สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ 10 ร้านอร่อยในย่านอำเภอเมืองพังงา อร่อยมากจนคุณจะต้องร้องว้าว ตั้งแต่ทะเลสดๆ จนถึงขนมจีนรสจัดจ้าน อาหารที่นี่มีให้เลือกแบบไม่อั้น อย่าพลาดโอกาสที่จะฟินไปกับรสชาติที่ไม่ธรรมดา แล้วรอติดตามดูว่าร้านไหนจะได้อันดับ 1 กันนะ
ร้านอันดับ 10 ปิ่นโตแห่งนี้เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เรื่องความอร่อย เมนูธรรมดาก็สามารถทำให้คุณต้องอึ้งกับรสชาติที่ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะเมนูทะเลที่สดใหม่จนลืมไม่ลง อาหารทุกจานที่สั่งมาคือความอร่อยที่เกลี้ยงจานแบบไม่มีเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊วที่หอมกรุ่น หรือไก่ทอดซอสเกาหลีที่กรอบนอกนุ่มใน นอกจากนี้ยังมีขนมหวานที่แถมมาน่ารักสุดๆ บริการที่นี่ก็ยอดเยี่ยม รอไม่นานเลย คุณจะรู้สึกเหมือนได้รับความรักจากการบริการ พร้อมกับความอร่อยที่ทำให้คุณอยากกลับมาอีกครั้ง รับรองว่าคุณจะต้องติดใจ แม้จะต้องใช้เวลาจอดรถเลียบถนนก็ตาม
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 9 ที่เราจะแนะนำวันนี้คือ พิทักษ์อาหารพื้นบ้าน ที่ตั้งอยู่ในย่านพังงา กระบี่ อาหารที่นี่อร่อย รสชาติเข้มข้นแต่ไม่เผ็ดจนถึงหูดับ มีเมนูให้เลือกมากมาย และอาหารออกไวเหมือนมีเวทมนต์ ถ้าคุณชอบปลาดุกทะเลผัดเผ็ดและแกงหอยจุ๊บแจง ต้องมาให้ได้ นอกจากนี้ยังมีผักเคียงที่ช่วยให้จานอาหารมีความสดชื่นและหลากหลายมากยิ่งขึ้น ทุกจานใหญ่สมราคาจริงๆ ทำให้คุณอิ่มอร่อยแน่นอน ร้านนี้มีที่จอดรถสะดวกสบาย และบรรยากาศบ้านๆ ที่ทำให้รู้สึกเป็นกันเอง บริการดี พนักงานน่ารัก แนะนำเมนูเด็ดๆ ให้ด้วย ห้ามพลาด ถ้ามีโอกาสแวะมา อย่าลืมลองอร่อยไปกับพิทักษ์อาหารพื้นบ้านกันนะ
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 8 ที่เราอยากแนะนำคือ ร้านทะเลสดหลักสี่พังงา สถานที่ที่คุณสามารถเติมเต็มความหิวกับอาหารทะเลสดใหม่ได้อย่างเต็มที่ ที่นี่มีวัตถุดิบทะเลไม่อั้น พร้อมบริการนึ่งที่อร่อยสุดๆ แม่ค้าก็เป็นกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้การต่อรองราคากลายเป็นเรื่องสนุกสนาน ส่วนเมนูที่ต้องลองก็มีทั้งเก๋า กะพงแดง กุ้งลายเสือ และหอยแครงที่สดสุดๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องราคา ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่พักร้อนที่ดีและเต็มไปด้วยความสดใหม่ ร้านนี้คือคำตอบ เหมาะมากๆ สำหรับคนรักอาหารทะเล ที่นี่จะทำให้คุณหลงรักทะเลมากยิ่งขึ้น อย่าพลาดที่จะมาเยือนกันนะ
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 7 ในย่านพังงา อย่างร้านอาหารคู่หูพังงา คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด อาหารอร่อยรสชาติดี เยี่ยมระดับโรงแรม พร้อมเมนูหลากหลาย ตั้งแต่อาหารเช้าไปจนถึงมื้อค่ำ มีทั้งอาหารฝรั่ง และสเต็กให้เลือกสรร บรรยากาศร้านโปร่งสบาย เหมาะสำหรับการนั่งชิลหรือจัดติวหนังสือกันเป็นกลุ่ม อีกทั้งยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ที่จะทำให้คุณประทับใจ นอกจากนั้น เจ้าของร้านน่ารักและบริการดีเยี่ยม มาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวัง ความสะอาดของร้านและการจัดจานที่สวยงาม ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับแต่ละเมนู อาหารที่นี่พร้อมเสิร์ฟตลอดทั้งวัน ทำให้คุณสามารถมาอิ่มอร่อยได้ทุกเวลา
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 6 ที่เราจะพาไปชิมวันนี้ คือครัวต้นฝนร้านอาหารใต้ ที่เต็มไปด้วยรสชาติกลมกล่อม และวัตถุดิบสดใหม่ สัมผัสได้ถึงความรักในการทำอาหารจากเจ้าของร้านที่เป็นกันเอง และพนักงานที่บริการอย่างอบอุ่น เมนูแนะนำที่ไม่ควรพลาด คือ หมูเคยหอมและต้มยำมะพร้าวอ่อน ที่เสิร์ฟมาในถ้วยใหญ่รสชาติหวาน หอมลงตัวอาหารทุกจาน มาพร้อมปริมาณที่คุ้มค่า ให้คุณได้อิ่มอร่อย แบบไม่ต้องกลัวหิว บรรยากาศที่นี่มีทั้งโซนห้องแอร์และที่นั่งข้างนอก ให้คุณเลือกตามใจชอบ แถมยังมีคาเฟ่เล็กๆ ที่เสิร์ฟกาแฟร่อยอร่อยอีกด้วย มาที่นี่แล้วต้องลองกาแฟลูกชก รับรองว่าจะติดใจ หากคุณมองหาร้านที่มีรสชาติเด็ดและบริการดีครัวต้นฝน คือคำตอบที่คุณต้องมาเยือน และที่สำคัญคือ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าอร่อยจริงอย่างที่เขาพูดกัน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 5 ในย่านพังงาที่ทุกคนไม่ควรพลาด หมูสะเต๊ะ เมืองพังงา คุณทิพย์คือตำนานของหมูสะเต๊ะ ที่มีให้เลือกทั้ง หมูกุ้งไก่ และปลาแซลมอนสะเต๊ะ ทุกคำที่กัดเข้าไปคือ รสชาติที่หอมหวาน จากเครื่องเทศที่ลงตัว บอกเลยว่า กุ้งสดหวานเนื้อเด้ง และแซลมอนย่าง ได้อย่างดีเยี่ยม สุดยอดคือไส้ และตับที่มีรสชาติอร่อยมาก ต้องทำให้คุณหลงรัก ร้านนี้มีความรวดเร็วในการเสิร์ฟอาหาร ไม่ต้องรอนานก็ได้ อิ่มอร่อยทันใจ อย่าลืมชิมลูกชะกลอยแก้ว ที่หวานหอม หนึบหนึบช่วยให้คำสุดท้ายของมื้ออร่อยนี้ ลงตัวสุดๆ ถ้ามาพังงา แล้วไม่แวะร้านนี้ถือว่าพลาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 4 ขนมจีนป้าศลอยู่ในย่านพังงา เป็นที่รู้จักในเรื่องรสชาติที่เข้มข้น และเผ็ดจัดจ้านจนต้องร้องว้าว มาที่นี่คุณจะได้เลือกตักน้ำแกงเองแบบสบายๆ พร้อมผักเคียงมากมายที่เติมไม่อั้น ไม่ต้องรอคิวให้ลุ้น ถ้าคุณอยากทานขนมจีน แต่ถ้าอยากได้ไก่ทอดแบบฟินๆ ต้องเตรียมใจรอกันหน่อยนะ เพราะมีคนต่อคิวเยอะจริงๆ ที่นั่งสะดวกสบาย มีที่จอดรถเพียงพอ น้ำฟรีบริการตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แถมยังได้รางวัลมิชลิน 2024 ถึง 2025 มาอีก บอกเลยว่ามาที่นี่คือของดีพังงาขนาดแท้ ถ้าคุณมาแล้วไม่ได้ลองถือว่าพลาดมาก
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 3 ที่เราจะพาไปชิม คือกับข้าวแม่ ร้านอาหารใต้ที่ตั้งอยู่ในย่านสวนปาล์ม บรรยากาศร่มรื่น มีเสียงน้ำจากน้ำพุไหลเย็นสบาย นั่งในศาลาใบจากก็ชิลสุดชิลสุด อาหารที่นี่รสชาติคล้ายมือแม่ สะอาดและน่ากินทุกจาน ปลาเจี๋ยนตะไคร้สดมาก เครื่องแน่น น้ำพริกมะอึกก็เปรี้ยวเผ็ดได้ใจ หมูคั่วเกลือไม่เหนียวเลย ผักท้องถิ่นแปลกๆ ที่เสิร์ฟมานั้นต้องลอง ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แปลงผักสวนครัวอยู่ใกล้ๆ มีไก่และกระต่ายน่ารักเดินวนวน ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในฟาร์ม อาหารอร่อยมาก และบรรยากาศดีจริงๆ
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 2 ในย่านพังงาที่ไม่ควรพลาด คือร้านอาหารบ้านในสวนพังงา ที่บรรยากาศดีเยี่ยม สถานที่เหมาะสำหรับนั่งชิลหรือแฮงเอาท์กับเพื่อนเพื่อน พร้อมอาหารที่อร่อยจัดเต็ม เมนูที่ต้องลองคืออาหารทะเลสดๆ โดยเฉพาะกุ้งตัวโต หรือยำปลาดุกฟูที่ไม่อมน้ำมัน และยังมีส้มตำแซ่บๆ ที่จะทำให้คุณร้องว้าว บริการจากพนักงานก็น่ารัก เอาใจใส่ สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ไม่ว่าจะมาครั้งแรกหรือครั้งที่สอง ก็ไม่มีผิดหวัง ขับรถมาจากภูเก็ตก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่า อาหารอร่อยรสชาติดีทุกจาน รับรองว่าถ้ามีร้านอร่อยแบบนี้จะพาคุณไปชิมอีกแน่นอน
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 1 ย่างมันบุฟเฟต์ที่อยู่ในย่านพังงาต้องไม่พลาด ที่นี่มีหมูกระทะที่สดใหม่ รสชาติอร่อย มาพร้อมกับของทานเล่นมากมาย สายเนื้อห้ามพลาดเนื้อหมักงาและกุ้งสดใหม่อร่อยสุดๆ ทุกคำล้วนเต็มไปด้วยความอร่อย นอกจากอาหารที่อร่อยแล้ว บริการที่นี่ก็ทำให้ประทับใจไม่แพ้กัน พนักงานน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแลลูกค้าอย่างดี ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัว ทุกคนที่มาที่นี่ล้วนรู้สึกแฮปปี้ ถ้าใครกำลังมองหาที่กินในย่านนี้ ย่างมันบุฟเฟต์คือตัวเลือกที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม อร่อยสดใหม่ และบริการดีแบบนี้ไม่มีที่ไหนเหมือน
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลก์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร